ครับดูว่าที่อยู่ใน
ถ่ายรถเข้าที่พัก โอ้ แล้วโซเฟอร์ไกลไหมไปนอนอ่ะโซเฟอร์
ครับพ่อ
ไกลไหมไปนอนอ่ะ
นี่เดินผมเดินลงไปนี่
อ๋ออยู่เนี่ย
นอนบ้านเดี๋ยวนะ
บ้านผาฮี้ มาเป็นรอบที่สอง
ไปหมดเลยเพราะว่าเราต้องแพ็ค กลับไปที่เครื่องพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะหาเดินที่ของ
หมู่บ้าน ผาฮี้ ชาวเขาเป็นชาวอาคา
半个小时到，很近，一定要在边境打卡了。交界关口，你说呢？对吧？
เทือกเขาขุนน้ำนางนอน
เราอยากเดินชมหมู่บ้าน
เดี๋ยวลูกค้าเดินออกมาเที่ยวได้เลยครับ
ไกลไหม
ไม่ไกลครับไม่ไกลเดินออกมาก็เจอหมู่บ้านแล้วครับ
ไม่คราวที่แล้วมันเดินไม่คราวที่แล้วมันไกลไง
อ๋ออันนี้ไม่ไกลครับมันอยู่ในตัวหมู่บ้านนั่นแหละครับ แค่ว่าเดิน
ยังเด้อ
เป็นหมู่บ้านผาฮี้หมดเลยครับ
นี่คนในพื้นที่เหรอเนี่ย
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
รูปรอเนี่ย
ซ้ายมือนี่
นู่นขุนน้ำนางนอน
ปาวา
นางนอนหมดเลยครับจากที่พักที่เห็นนางนอนหมดเลยครับ
ขุนน้ำนางนอน
ใช่ครับใช่ที่
13หมูป่า
หัวจะอยู่ช่วงซ้ายครับ
นี่ไงที่
เอาหัวอยู่ด้านซ้ายเหรอ
ซ้ายจะ
หลวง
นี่เหรอ
หลวง
นี่ครับใช่ใช่ครับใช่ที่เขาเนี่ย13บาทติกเนี่ยถ้ำเนี่ยไอ้หัวเนี่ย
ไม่ที่ว่าหลวงพ่อท่านว่าจะมาสวดงานศพด้วยอ่ะมาหรือยัง
อ๋อด้านนี้เหรอ
หลวงพ่อมาไม่รู้นะครับอันนั้นเอง <laughs> งาน
ครูบาแม่
ครูบา
ครูบา
เหรอครับอันนั้นไม่รู้
ครูบาบุญชุ่ม
อ๋อ
อ๋อครูบามุชุมาไม่สายมั้งครับ
มาอยู่ใช่ไหมอยู่วัดไหม
ลุ้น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 
ไม่รู้นะครับว่าแกจำว่าอยู่ที่แม่สายหรือเปล่าไม่รู้
ถ้าอยู่วัดเราจะไปไง
ลุ้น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 
อ๋อ
อ๋อ
จะเดินขึ้นไหวเหรอ
เนี่ยเดินเข้าหมู่บ้านหมู่บ้านคืออยู่ตรงนี้ครับ
หมู่บ้านเนี้ยเขาขายของอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ใช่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 เดี๋ยวตอนเย็นเขามาขายครับ
ชนเผ่าอาคาเนาะ
ใช่ครับอาคาหมดเลย
ชนเผ่าอาคา
ชนเผ่าอาคาแล้ว
เนี่ยชนเผ่า
โจเกอร์เนี่ยอาคาเหมือนกันเหรอ
อาคาครับคนในบ้านนั่นแหละครับ
อ๋อ
เขาติดป้ายไว้นี่ไง
น้อยนกอะไรคือเยอะแต่เพล
นี่บ้านหมอผีนี่บ้านหมอผี
ใช่ครับเดี๋ยวลูกค้าเดินออกมาที่ตรงนี้นะครับ
โอ้นี่ โอ้ ลงมาอีกกันเนี่ย
ใช่ครับเดี๋ยวก็แป๊บหนึ่งครับเดี๋ยว
ลงมาอีกกัน คิดยังไงจึงมาสร้างโฮมสเตย์นี่
เขาอยู่อย่างนี้ตั้งแต่เล็กแต่น้อยเขาอยู่
แล้วก่อนหน้านี้อาชีพอะไรล่ะ
ทำสวนกาแฟหมดเลยครับจากที่พักลงไปมองไปใต้หลังใต้ที่พักนี่เป็นกาแฟหมดเลยครับ
อ๋อกาแฟหมด อ๋อกาแฟหมดเลย
เดี๋ยวพี่เดินเข้าไปตรงนี้ครับเดี๋ยวกระเป๋าไม่ต้องเอาเข้าไปครับเดี๋ยวมีพนักงานดูแล
อ๋อ
เห็นภูเขา
ให้หมด
อ๋อครับครับ
ครับเอาเดินเข้าไปที่ว่าตัวเปล่าพอ
ถึงแล้วเหรอ
ถึงแล้วครับเดินเข้าไปที่พักนี่ครับ
อ๋อ
ถึงแล้วป้าแป๋วลง
โอเคโอเค ในชุมชนเนี่ย มีกฎข้อห้ามอะไรบ้าง
อ๋อไม่มีค่ะลูกค้า
เวลาเดินไปถ่ายรูปถ่ายอะไรนี่
ไม่มีโกะฮะ
เดี๋ยวพ่อเดินออกไปถ่ายรูปได้ครับ
อ๋อได้นะไม่มีเขาไม่ด่านะ
ครับผม แม่เดินออกไปสู่ซอยนะครับจะมีพนักงานอีกคนหนึ่ง
เดี๋ยวเพราะว่า ลงแต่ตัวก็ได้ครับเดี๋ยว
ครับครับใช่ใช่ใช่
อ้าวเราอยากนอนนี่
โอ้สวยจังเลยนี่โฮมสเตย์หลังนี้
เราอยากนอนเซเลบเฮาส์
ไม่ใช่อันนี้เหรอ
โอ้ยบันได เวลาขึ้นได้ไหมนี่เวลาลงไม่เป็นไรเวลาขึ้นดิ
โอ้โหดูดอกสิ ดูดอกเสียวสิ
นี่ฉันถูกไงไอ้พาวเวอร์บอลฉันจะมาสร้างหาตรงนี้พาวเวอร์บอลมันเยอะ
โอ้ยดอกเสียวเต็มเลย
โอ้โห
โอ้โห
ของธรรมชาติก็มาช่วยอุดหนุนกัน
ไหนหลังไหนนี่
ไหนอะหลังไหน ไหนตรงไหนอะ เขาก็ไม่พูดไม่จาเขาเข้าไปเลย
ไหน
ไปไกลเลยนี่น่าจะลงเลยครับเข้าไป
ไหน โอ้
ลงบันไดไปอีก
โอ้
เชิญเลยค่ะ
อ๋ออยู่ตรงนี้ใช่ไหม
อ๋อ
อันนี้ข้างบนห้องออนเหรอ
ไม่ออนนอนกับขวัญก็ได้
ไม่อันนี้ห้องฝันเหรอ
ใช่
แล้วตาล่ะ ตาอยู่ห้องนี้
นี่ไง
อยู่นี่แหละ
ป้าแป๋วล่ะ
สามคนนี่
ก็นี่ไง
ป้าแป๋วห้องนี้
แหละ
มันมีสองชั้น
3 คนห้องนี้
สาม
มีสองชั้น
ห้องสองชั้น
คน
ที่นอนสองชั้น
ปะยายเหรอ
อ๋อ
ใช่เอาขึ้นมา
ป้าแป๋วเขา
เลือกได้เลยข้างบนหรือข้างล่างระวัง
เอามานี่
อลันมีสองชั้นเลยดูของอลันหน่อยสิ
เอาออนมา
ดูข้างล่าง
ข้างบนสวยอุ้ยดอกไม้บานตาขึ้นมาดู
ดูของอลันหน่อยสิ
นี่เรานอนข้างบน
อ่ะขึ้นมาดูสิอ่ะ
ว้าวว้าวไปชมวิว
ดูของอลันหน่อย
ใช่ใช่โอ้ยชอบจังเลย
ว้าว
ว้าวชอบจังเลย
ปากกาด้วย
โอ้ เปิดประตู
มา
โอ้โห
ห้องยายไม่สวย
เร็ว
โอ้ยดอกไม้สวยจังเลยโอ้โห
โอ้
โอ้โห
ระวังลูกตก
มาแล้วให้อยู่แค่ตรง
สวยไหมสวยไหม
ระวังลูกนะ
นี้ โอ
เอ้า
โอ้
้
ออนต้องขึ้นข้างบนสิ
โห
วิวข้างบน
อ้าว
โอ้โห
โอ้
โอ้ย
มีดอกไม้ด้วย
เป็นไงล่ะ
โอ้โห
ยังไม่ได้อาบเลย
วิว
บาลัน บาลันตี
มีต้นกระบองเพชร
วิวพันล้านเลยเนี่ย
เดี๋ยวป๊าป๊าจะอัดวิดีโอบาลันเตรียมกินนะป๊าป๊าต้อง1 2 3กินเลยนะเดี๋ยวป๊าจะอัดวิดีโอ
โอ้ยดอกไม้เต็มเลย
หวานดูลูก
ระวังตกนะตา
อย่าเผลออย่าเผลอลูกเนอะ
ตาระวังตกนะ
ไม่เป็นไรตารู้อยู่
เอ๊ะระวังหลานนะ
จ้า
ดอกไม้สวยจังเลย
อุ้ยดอกไม้บานพอดี
เสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรเสียงอะไรแม่
โอเค เสียงไก่เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
นี่ขุนน้ำนางนอน
นี่อันนี้วิวเห็นหมดเลย
บาลันสวยไหม
เทือกเขาขุนน้ำนางนอน
ไป
อะไรไม่ถอดหน้ากากหรอคะ
โอ้ดอกไม้สวยจังเลย
ไปไหนไปไหน
เทือกเขาขุนน้ำนางนอน
อ่ะน้องออนนอนห้องไหน เออเออ
ข้างบน
เอาเตียงมาไว้อีกอันนึงไหม เอาเตียงมานอนไหนอ่ะ
เอาไปครับ ก็ไม่รู้จักกันครับ
กระตู้น่าดูเลยโอ้
อ่ะ นั่ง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  นั่งเลยโอ้ยเก้าอี้นี้นั่งสบายกว่า โอ้เดี๋ยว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 ตกบันไดเดี๋ยวตกบันได ไม่วิ่ง
มันนั่งได้ไหมนี่พ่อ
เดี๋ยวย้ายให้มาย้ายให้มา
สวยเนาะ
มาแล้วเดี๋ยวตกบันได
สวยมากเลย
มันชันมาก เดี๋ยวยังถ้าลงป๊าป๊าต้องอยู่ข้างหน้า
นี่ข้างล่างก็ เป็นสว
พ่อระวังร่วง
นกาแฟ ไร่กาแฟทั้งนั้นเลย
อันนี้คือกาแฟบอก
กาแฟเขาก็ปลูกกาแฟนั่นน่ะที่เป็นดอกสีขาวๆนี่ นี่ดอกสีขาวๆนี่ กาแฟนั่นเลย นู่นๆเยอะแยะไปหมดเลย ขาวๆ
ระวัง ต้องระวังวลันระวัง
แต่แล้วมันขึ้นกล้องใช่ไหมล่ะ
มันลื่น
เอาพี่เอถ่ายขึ้นมาแล้วดูก็แบบ
ยังไงตาถ่าย
อ๋อต้องจูงอย่างนั้นเลยแล้วอะไรนะ
เอาพ่อก็ใส่
โอ๊ยตายแล้ว
ชีวิตนี้ได้มาเที่ยวภูมิใจที่สุด
เผ่าอาข่า
แล้วก็อยากรู้อะค่ะ
โอ้ได้พักหลังอย่างงามเลย
ยายเหมือนมากเลยอ่ะ
ยายเท่านี่ หมดแรง
ไหนไปเดินเล่นทางไหน
โอ้ต้องเอาไว้
ขึ้นไปในเมือง
หน้าออนมาโหน
อ๋อนี่ไง
ยายโหนไม่ไหวยายแก่แล้วเอามา
ออกเดินออกกำลังกายเย็นๆ
โอ้โห
พอแล้ว
นี่บ้าน ดั้งเดิม
เออบ้าน
นี่บ้านดั้งเดิมวิถีชีวิตจริงๆนี่ขึ้นมาใหม่
อือฮึ อือฮึ
ส่วนที่เรามาอยู่นี่ขึ้นมาใหม่
ใส่หน้ากากด้วยจ้า
นี่ที่วิถีชีวิต ชีวิตดั้งเดิม ยาย อ๋อขึ้นลงไหวเลยเนี่ย โอ้เก่งนะ
สวัสดีแม่เท่า
ขออนุญาตเดินถ่ายรูป เดินชม
ได้ในหมู่บ้านเดินได้หมดเลย
ได้หมดเลย
ทุกที่ได้หมด
อ๋อไม่มีปัญหาเนาะ
ไม่มีปัญหาก็ในหมู่บ้านเรามีโกอย่างนี้อยู่แล้ว
อ๋อ
ก็ถ้าว่าเราพาที่ไหนเหมือนกันหมด
อ๋อ
เที่ยวได้ทุกที่เลย
อ๋อครับดีมากดีมาก ต้อนรับดี ชาวอาขาต้อนรับดี มีน้ำมันในหมู่บ้านด้วย ไหนอยู่ตรงไหนน่ะ อ๋อ
เอาออก
ถ่ายด้วยถ่ายด้วย
คุณ ถ่ายให้สวยๆนะเนี่ย สุดเลยนะไอ้ฉัน แม่เผา
ขากลับไหมอ่ะ อันนี้วิดีโอป๊าป๊าวิดีโอตา
แม่เข้าไปแม่ รถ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 
ฉันต้องเอามั่งสิ ไม่ยอมไม่ยอม มา สองนี้
จะวิวข้างหลังไม่ได้เลย
เลยฉันติดเชื้อโรคอย่าไปใส่
แต่ขอเขาเพิ่มได้
โฮมสเตย์ ของบ้าน ผาฮี้ เทือกเขา ขุนน้ำนางนอน
สายคุณแม่
สวยมาก
เอาคุณแม่มองมา
จับบาลานจับบาลานเอาบาลานมาค่ะ เร็วถ่ายถ่ายเร็ว
เอาแล้วจะจับบาลันมองกล้อง
มองกล้อง หัวใจหัวใจ
หัวใจพลิก เอาวาลันมองกล้องวาลันมองกล้องมันมองไม่เห็นหน้าสวยๆของวาลันเลยโอเคนะ
เอามือออก
ก็คือต้องขึ้นไปทางนี้เหรอคะ
ลูกแดงจะลงซอยแรกข้างบนเลยครับ เอามาลานกล้องนี้กล้องนี้
อุ้ยตายแล้วฉันได้ช็อตเด็ด
เออวิวสวยเห็นไหม เป็นไงนางเข้ากล้องตลอดเดี๋ยวนี้
โอเคน่ารักมากเลย
ถ่ายให้มาเอาแบบนี้
เอาไป
เข้าใจไหม
ไป จะเอาเดี่ยวใช่ไหม
ไปอ่ะคราวนี้
เอาเดี่ยวมาก
อุ้มหลานลงก่อน
เอาแม่ลงอันถ่ายกันละ
โอ้ยวาลันสวยเลย
ควันบังกล้องเอิญ มาลานมองกล้อง
วาลัน mini heart หน่อย mini heart
อันหนึ่งสองสามยิ้ม
mini heart mini heart
ยิ้มทั้งสองคน
ยิ้ม
มองกล้องมองกล้องนี้ลูกมองกล้อง
หักอย่างนี้หักอย่างนี้หักอย่างนี้
แม่จับผมนางให้หน่อย
เออ
กล้องฉันได้ยัง
หนึ่งสอง
เอาสองนิ้วอย่าเอาสามนิ้วเอาสองนิ้ว
เอามองกล้องนี้หน่อยครับหนึ่งสอง
เวลาเรา sit back and relax
เคเค
โอ้ยครับ
มองกล้องนะวันไหนลูก
สวยมากเลยเอามือออกห่างๆอย่าบังหน้า
สวยมากขวัญมองกล้องหนึ่งสองเอ้ยน่ารักมากเลยค่ะน่ารักน่ารักมากเลย
อะไรมือออกห่าง
ขอมือถือ
แล้วหน้าเบอร์ไหมนี่งง
อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววัน เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
วันนี้เป็นร้านอาหารแน่นอนเลย
เหมือนอยู่บาหลีเลยอะ
ไหนดูสิ
ขออนุญาตนะครับ หาอะไรทานก่อน
เชิญตามสบาย
เราก็ไปเตรียม
ลืมถ่ายรูปเลยอ่ะพ่อ กินจน
อาหารพื้นเมืองของ ชนเผ่าอาคา
อร่อยตัว
มีอะไรบ้าง มีอะไรต้มอะไรต้มจืดใช่ไหม ผัดผัก นี่อะไรไข่ ไอ้นี่สิอร่อย
ก็แจมอ้อนเข้าได้
หมกปลา
แต่ว่าข้างนี้
ปลาเผาแต่นี่ไม่รู้จักเป็นอะไร
ถ้วยมาให้ครับ
นี่เป็นอะไรไม่รู้
จริงไข่ก็น่า
อันนี้น้ำพริก
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนล้างมือก่อน
อันนี้พิเศษ
แม่ผักนี้อร่อยตัว
กินอาหารพื้นเมือง
อร่อยสุดในรอบ
พื้นบ้าน
วันเลย
จริงเหรอ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
จริง
แต่มันไม่เหมาะกับคนไฮโซ
นอนกระเถิบมาดิป้าแป๋ว
อ้าวแล้วเมื่อวานเต้ไม่ชอบเหรอ
มันก็ทั่วไป
สุกี้อ่ะ มันก็คือสุกี้อ่ะโอเค
อ๋อนี่ผักซอก
อากาศยามเช้าที่ ผาฮี้ อุณหภูมิประมาณ 20 องศา ดอกเสียว บานสวยงามมาก
สวยมากเลยแม่ดู
สวยมากเลยดวงอาทิตย์กำลังขึ้นพอดีเช้า วันที่ 28 ที่ ผาฮี้
แม่ต้องมายืนสักประมาณตรงนี้
เทือกเขาขุนน้ำนางนอน
ก่อนอ๋อแกถ่ายก่อน
อันนี้ก็บอกด้านหัวใช่ไหมนี่ ตรงนี้
อ่ะเธอไปตรงนู้นจะถ่ายรูป
ใช่มั้ง
นี่ก็บอกด้านหัวของขุนน้ำนางนอน
ฮะ โอเคจ้า ผมดูผมกัน
แล้วเขาก็คงมาใส่ถ้วยใส่อะไรให้
อาหารเช้าวันนี้ที่ ผาฮี้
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 ถ้ำนางนอน ถ้ำผาฮี้ ที่นางนอนอะไรนางนอนอยู่นู่นไม่ใช่เหรอ อยู่นู้นตรงนี้นะ ชั้นยอด
โอ้น้ำอะไรน้ำส้ม
น้ำส้มค่ะ
ส้มคั้น อย่างดีเลย
ถ้ำ
นี่ ขุนน้ำนางนอนอยู่ตรงนี้นี่
ขุนน้ำนอนอยู่ตรงนี้
อยู่ตรงนี้นี่
ตรงไหนหัวตา
นี่นี่ตรงนี้
ถ้ำดอยฮี
นี่ นี่ตรงนี้ อันนี้เป็น เทือกเขาขุนน้ำนางนอนทั้งหมด
มันไปถึง เขานี่ไปถึงพม่าเลยเหรอ
ข้างหลังจะทะลุถ้ำผาฮี
ถ้ำผาฮี ไปทะลุ
คราวที่แล้วมานี่ได้ไปถ้ำขุนน้ำนางนอนด้วย คราวนี้ไม่มีเวลา พอ
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร เดินก็ไปถึงจุดนั้นก็ไปไม่ถึงเพราะว่า อากาศหายใจไม่มี
อากาศไม่พอ
ไม่พอมันลึกมาก
เด็กอยู่ได้ไงนะ
200 กว่า
เด็กอยู่ได้ไงเข้าไปอ่ะ
นั่นสิ
เขามี
แต่เด็กอย่างว่าแหละมันเขา
เด็กเขา
วัยรุ่นมัน
แรงดี
พละกำลังมันเยอะ
กำลังดี มีภูมิต้านทานสูง
บรรยากาศได้เลย มีคนแอบถ่ายรูปด้วย
เก่งมากเอาไป
เทือกเขาขุนน้ำนางนอน
โอ้ยวันที่นั้นมันถามหา300 โลอยู่วันนั้นอ่ะไม่รู้ว่าเป็นกะลานะ ไม่รู้ว่าไม่มีอ่ะลืมบอกไปอ่ะ มันจะเอา300 โล เป็นกะลานะแต่มันให้280ใช่280กะลาคันนี้นะ ให้280วันนั้น
นี่ภูเขาเหมือนเป็นประตูทะลุมิติ แล้วเอาไปให้น้องดูไป จองผนังหรือยังอ่ะน้ำหรือยังเอาสมบัติของตัวเองหรือยัง
เขามีกระดาษกอง เอาผ้าขาวบางกองอ่ะ เป็นกระดาษอันนี้คือบดแล้วใช่ไหม อันนี้คือบดแล้วใช่ไหม
อันนี้ยังไม่ได้บดยังเป็นเม็ด
ขออนุญาตรีวิว
ไม่ยังไม่บดเลยไม่มีที่บด
ขออนุญาตรีวิว เจ้าของร้าน ขออนุญาตรีวิวหน่อย <laughs> นี่ต้นตำรับเหรอหรือยังไง
อันนี้ต้นตำรับครับ
ต้นตำรับเหรอ ของกาแฟในพื้นที่เลยใช่ไหม
ใช่
ครับ อ๋อนี่สูตรวิธีผสมใช่ไหม
ครับ
ใส่น้ำผึ้งนิดหน่อย
อันนี้เป็นคาราเมลครับ
อ๋อคาราเมลไม่ใช่น้ำผึ้ง สูตรนี้เป็นสูตรลับไหม สูตรลับใช่ไหม
ไม่แน่
เอาวิธีชงให้มันอร่อยใช่ไหม
ครับ
ต้องมีเทคนิค ต้องใส่คาราเมลและใส่อะไรอีกไหม นอกจากคาราเมลอะไรอีก ก็กาแฟบด หรือว่า เป็นกาแฟประเภทไหน บดสดๆเลยหรือยังไง <laughs> อ๋อสูตรลับใช่ไหมไม่กล้าบอก <laughs> ใส่นมสดนิดหน่อย ใส่นมสดนิดหน่อย
คุณเอาเหรอ
โอเคสูตรลับเขา เรา
อันนี้ขวดเท่าไหร่
ถ่ายนิดหน่อยพอ
แก้วเท่าไหร่
<laughs> เป็นสูตรลับ
150 บาท
สูตรลับวิธีชง อ๋อนี่เครื่องบด
เขาเอาแก้วมาเอาเราเอาผง เขาเอาแก้วเราเอาผงผงเท่าไหร่ 200โอ้แก้วละ50
<laughs>
อะไร
ไม่เอา
มีลูกค้าอุดหนุนเต็มเลย